ผู้หญิงคนใดหรือผู้ชายคนใดนอนอยู่ ตื่นขึ้นมา ฝันเห็นไก่ หรือได้กินไก่ หรือว่าท่านได้จับไก่ หรือเป็ดไก่บินเข้ามาหา เพิ่นว่า ท่านจะประสบโชคลาภทางการเงิน หรือวัตถุสิ่งของ หรือว่าสิ่งที่มีชีวิต ซึ่งอาจเป็นบุตร หรือเป็นสัตว์สี่เท้า สองเท้า ที่มีคนนำมาให้ เลขเสี่ยงโชค 19 17 18 16 92 94 93 97